เขียนอะไรมาก็รับหมดแล้ว
ของจริงไม่ของปลอม
สรุปว่าโชคชัยตัดยอดแค่โรงพักใช่ไหมครับ
ไม่เขาลงชื่อร่วมด้วย คนเดียว มีป่ะ ตอนหลังเนี่ย
โอเค
ถูกต้องก็
อ่าดูนะอะไรผิดพลาดบอกนะครับ
ไอ้ไอ้ รถไปเซ็นเซ็นรองไม่ขอเซ็นชื่อว่าเขาเซ็นอะไร
ว่าไงลูกพี่
ไอ้ปุ้ย
เตอยู่ข้างนอกอ่ะ
แต่งงานใหม่แล้ว
ใช่ใช่ สอเสือ
แต่งงานแต่งงานใหม่แล้ว
สวัสดี
เอ่อของนายโชคฮะโชค โชคชัย
ครับ
เธอเซ็นรับใช่ไหม เจอตัวจริงไปตัวหนึ่ง นี่มันตัวจริงนะครับ เออ พันธุโทนวันไม่ได้ว่า
เดี๋ยวนะ เรียบร้อยแล้วพี่หมี
พี่พี่คนแรกน้องอยู่
นี่จอดรู
ว่าเขาว่าไม่มีใครอยู่ไงบอกว่า
จอดรู
ของของกลางอยู่
ดีใจที่ได้เจอพี่ไม่มีฮาไม่มีเรื่องผมไม่เจอพี่
เลิกดูดีเด้อ ไม่ดูเลิก
ใจเอา
ไปเลยพี่
โชคดีครับ ครับ เราเพื่อนกัน ขอบคุณมากโชคชัยครับ